สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชปุ่นปุณณสิริ วัดพระเชตุพน พระองค์ตรัสพระดำรัสไว้ตอนหนึ่งว่า ลายสือไทยมีอยู่แล้วแต่โบราณกาลนับพันปี ผู้อ่านไม่ออกไม่ใช่ความผิดของหนังสือ เมื่อมีผู้อ่านออก พวกเราควรรับฟัง ดีกว่าไม่รู้อะไรเลย และสำนึกรู้ในเหตุผล วัตถุ สถานที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเรา และของพระพุทธศาสนาในแดนสุวรรณภูมิเด่นชัดขึ้นอีก เราเห็นที่นี่แล้ว รู้สึกว่าอู่ทอง สุพรรณ กาญจนบุรี ด้อยลงไปมาก เถระอนันทะตั้งเรา เราในที่นี้หมายถึงพระปุณณเถระ เป็นผู้แทนเสมอ เถระตะวันออก เมืองสุวรรณภูมิ เตือนตนให้เอาภาระตะวันขึ้นทุกอย่าง แม่กุล ผู้เป็นแม่ พ่อกล่อม น้องจุลบุญ น้องสาวชื่อ แม่เล็ก น้องชายชื่อเสมอ น้องสาวชื่อแม่เจิม เป็นคนคุมค้าทั่ว พระมหาปุณณเถระท่านเป็นบุตรชายของพ่อกล่อม และแม่กุล มีน้องชายชื่อจุลบุญ ได้ยินว่าสุนาปรันตลัต ณบ้านพ่อค้าพาณิชคามแห่งหนึ่ง มีพี่น้องชายสองคน เหล่านี้จำนวนนั้น บางคราวพี่ชายนำเกวียนห้าร้อยไปสู่ชนบทนำสินค้ามา บางคราวก็น้องชาย ก็สมัยนี้น้องอยู่บ้าน พี่ชายใหญ่นำเกวียนห้าร้อยเที่ยวจาริกไปตามชนบท ลุถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับ พักเกวียนร้อยเล่ม ตอนนี้เกวียนเหลือไม่ถึงห้าร้อย ณที่ไม่ไกลเชตวัน เสร็จอาหารเช้าแล้ว แวดล้อมด้วยบริชน นั่งอยู่ณที่อันผาสุกก็สมัยนั้น พวกชาวเมืองสาวัตถี บริโภคอาหารเช้าแล้ว อธิษฐานองค์อุโบสถ มีผ้าห่มสีขาว มีมือถือของหอม และดอกไม้เป็นต้น พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ มีโดยที่ใดต่างหลั่งไหลไปสู่ที่นั้น มีภาระธุระต่อ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ออกทางประตูทิศใต้ไปสู่เชตวัน เขาเห็นคนเหล่านั้นแล้ว จึงถามคนหนึ่งว่า พวกเหล่านี้ไปไหนกัน อารยะ ท่านไม่รู้หรือ ชื่อพุทธธรรม สังฆรัตนะเกิดแล้วในโลก ด้วยประการนี้ มหาชนจึงไปฟังธรรม ณสำนักพระศาสดาดังนี้ คำว่าพุทธะตัดผิวหนังเป็นต้น จดถึงเยื่อในกระดูกได้ตั้งขึ้นแก่เขาแล้ว ลำดับนั้น เขาอันบริชนของตนแวดล้อมแล้ว พร้อมกับบริษัทนั้นไปสู่วิหาร เมื่อพระศาสดากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ด้วยเสียงไพเราะอ่อนหวาน จึงยืนแล้วณที่สุดของบริษัท ฟังธรรมแล้วบังเกิดจิตที่จะบวช ลำดับนั้นเมื่อบริษัททราบการแล้ว พระตถาคตเจ้าทรงส่งไปแล้ว เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมและทูลเชิญเสวยในวันรุ่งขึ้น ในวันที่สองให้กระทำมณฑปปูอาสนะทั้งหลายแล้ว ถวายมหาทานแก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อวสานพระกยาหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำอนุโมทนาแล้วเสด็จหลีกไป เขาบริโภคอาหารเช้าแล้ว อธิษฐานองค์อุโบสถ เรียกขุนคลัง บอกแจ้งทรัพย์ทั้งปวงว่าทรัพย์เหล่านี้เราสละแล้ว มอบทรัพย์ทั้งหมดแล้วสั่งว่าเจ้าจงให้ทรัพย์นี้แก่น้องชายของเรา ดังนี้แล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ทูลขอบรรพชาอุปสมบทแล้ว บวชในสำนักของพระศาสดา บุญณวรภิกขุ อยู่เขางู ถ้ำพุทธะ เดิมอยู่ปราณของป้อบ้านแม่กุล เดินทางท้อมคต สาวัตถี พบพุทธธรรมสังฆะ ได้บัพชา อุปสมบทเป็นภิกขุ เมื่อพุทธพรรษาสิบเก้า เถระอนันทะเป็นอุปัชฌายะ เถระอุบาลีเป็นผู้ให้ศีล เมื่อแล้วเข้าหาพุทธะออกปากว่า เอหิภิกขุ แปลว่าเธอจงเป็นภิกขุมาเถิด เมื่อขึ้นสิบค่ำเดือนเจ็ด พุทธพรรษาสิบเก้า เมื่อบวชแล้วเป็นผู้มีกรรมฐานเป็นที่ไปในเบื้องหน้าแล้ว ขณะนั้นเมื่อท่านกำลังกระทำกรรมฐานในใจ กรรมฐานไม่ตั้งขึ้น แต่นั้นท่านคิดว่าชนบทนี้ไม่เป็นที่สบายของเรา จะไหนหนอ เราเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้ว ควรไปสู่รัฐของตน ลำดับนั้นแล ณ การเช้า เที่ยวไปบิณฑบาต ณ เวลาเย็น ออกจากที่หลีกเล้นแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลขอให้ตรัสบอกกรรมฐานแล้ว บรรลือสีหนาทเจ็ดครั้ง หลีกไปแล้ว เมื่ออ่านกระเบื้องจารมาถึงตรงนี้ หลวงปู่อ่ำท่านเห็นว่าเนื้อความสอดคล้องกับปุณโณวาทสูตร สยามรัฐเตปิฎก ฉบับบาลีเล่มที่สิบสี่ มีใจความว่า
ข้าพเจ้า
ในที่นี้หมายถึงท่านพระอานนทเถระ
ได้ฟังแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเชตวัน ใกล้กรุงสาวัตถี อันเป็นอารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ครั้งนั้นแล พระผู้มีอายุปุณณะ ณ กาลเย็นออกจากที่หลีกเล้น เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ท่านผู้มีอายุปุณณะนั่งแล้วแล ได้ทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอพระโอกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดโอวาทข้าพระองค์ด้วยพระโอวาทย่อๆ พอที่ข้าพระองค์ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกเล้น ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปในธรรมอยู่ได้
ปุณณะ ถ้าเช่นนั้นเธอจงฟัง ตั้งใจให้ดี เราจะกล่าวให้ฟัง
พระองค์ผู้เจริญ อย่างนั้นพระเจ้าข้า
ปุณณะ มีรูปทั้งหลายแล ที่พึงรู้ได้ด้วยแก้วตา อันน่าปรารถนา อันน่ารักใคร่ อันน่าชอบใจ อันเป็นของมีรูปน่ารัก อันประกอบด้วยกาม อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าภิกษุเพลิดเพลิน พูดถึง ดำรงอยู่ด้วยความติดใจรูปนั้น นันทิ หมายถึงความระรื่นรัก ของเธอผู้เพลิดเพลิน ผู้พูดถึง ผู้ดำรงอยู่ด้วยความติดใจรูปนั้น ย่อมเกิดขึ้นปุณณะ เพราะนันทิเกิดขึ้น เราจึงกล่าวว่า ทุกขสมุทัย คือทุกข์เกิดขึ้น ปุณณะ มีเสียงทั้งหลายแล ที่พึงรู้ด้วยแก้วหู ปุณณะ มีกลิ่นทั้งหลายแล ที่พึงรู้ด้วยแก้วจมูก ปุณณะ มีรสทั้งหลายแล ที่พึงรู้ด้วยแก้วลิ้น ปุณณะ มีสิ่งถูกทั้งหลายแล ที่พึงรู้ด้วยแก้วกาย ปุณณะ มีธรรมารมณ์ทั้งหลายแล ที่พึงรู้ด้วยแก้วใจ อันน่าปรารถนา อันน่ารักใคร่ อันน่าชอบใจ อันเป็นของมีรูปน่ารัก อันประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าภิกษุเพลิดเพลิน พูดถึง ดำรงอยู่ ด้วยความติดใจธรรมารมณ์นั้น นันทิของเธอผู้เพลิดเพลิน พูดถึง ดำรงอยู่ด้วยความติดใจ ธรรมารมณ์นั้นย่อมเกิดขึ้น ปุณณะ เพราะนันทิเกิดขึ้น เราจึงกล่าวว่า ทุกสมุทัย คือทุกข์เกิดขึ้น ปุณณะ มีรูปทั้งหลายแล ที่พึงรู้ด้วยแก้วตา อันน่าปรารถนา อันน่ารักใคร่ อันน่าชอบใจ อันเป็นของมีรูปน่ารัก อันประกอบด้วยกาม อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พูดถึง ดำรงอยู่ด้วยความไม่ติดใจรูปนั้น นันทิของเธอผู้ไม่เพลิดเพลิน ไม่พูดถึง ดำรงอยู่ด้วยความไม่ติดใจ รูปนั้นย่อมดับไป ปุณณะ เพราะนันทิดับไป เราจึงกล่าวว่าทุกขนิโรธะคือทุกขะดับไป ปุณณะมีเสียงทั้งหลายแลที่พึงรู้ด้วยแก้วหู ปุณณะมีกลิ่นทั้งหลายแลที่พึงรู้ด้วยแก้วจมูก ปุณณะมีรสทั้งหลายแลที่พึงรู้ด้วยแก้วลิ้น ปุณณะมีสิ่งถูกทั้งหลายแลที่พึงรู้ด้วยแก้วกาย ปุณณะมีธรรมารมณ์ทั้งหลายแลที่พึงรู้ด้วยแก้วใจ อันน่าปรารถนา อันน่ารักใคร่ อันน่าชอบใจ อันเป็นของมีรูปน่ารัก อันประกอบด้วยกาม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พูดถึง ดำรงอยู่ด้วยความไม่ติดใจในธรรมารมณ์นั้น ย่อมดับไป ปุณณะ เพราะนันทิดับไป เราจึงกล่าวว่าทุกขนิโรธะ คือทุกข์ดับไปดังนี้ ปุณณะ ก็เธออันเราโอวาทแล้ว ด้วยโอวาทย่อๆนี้ จักไปอยู่ชนบทไหน
พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโอวาทแล้ว ด้วยพระโอวาทย่อๆนี้ ชนบทชื่อสุนาปรันตนะ มีอยู่ ข้าพระองค์จักอยู่ในชนบทนั้น
หลวงปู่อ่ำได้อธิบายว่าในสมัยพุทธกาลขณะนั้นเมืองปราณหรือพรานมีความเจริญและมีอาณาเขตมาถึงเพชรบุรี เมืองปราณมีที่นามีที่สวนมาก อันเรียกกันว่าสวนปราณ ซึ่งอาจจะจดไปถึงหลังสวนก็ได้ เมื่อท่านแต่งสวนปราณเข้าภาษาบาลี เอาวอที่เป็นสวน เป็นสระอุตามหลักสนธิเป็นสุนกล่าวสุนยาวหน่อยเป็นสุนาต่อกับปราณเป็นสุนาปราณทำให้สั้นที่เรียกว่ารัสะเป็นปลันลงต่อต่อเพื่อแจกวิพัฒน์บาลีได้จึงเป็นสุนาปลันตะ หลวงปู่อ่ำบอกว่าชาวเพชรบุรีในอดีตกาลมีชื่อเสียงในทางดุร้ายจึงเคยมีกฎหมายฉบับหนึ่งของไทยห้ามกินคนเป็นๆ ปุณณะพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะดุร้ายนักแล ปุณณะพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะหยาบช้านักแล ปุณณะถ้าว่าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะจักด่าจักแช่งเธอณที่นั้นเธอจักมีความคิดว่าอย่างไรดังนี้
พระองค์ผู้เจริญก็ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะจักด่าจักแช่งข้าพระองค์ไซณที่นั้นข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ว่าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะเหล่านี้ดีหนอพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะเหล่านี้เจริญดีหนอซึ่งพวกมนุษย์เหล่านี้ไม่ใช้ฝ่ามือตบตีเราดังนี้ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าในเรื่องนี้พระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ข้าแต่พระสุคตเจ้าในเพราะเรื่องนี้ข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ดังนี้แล
ปุณณะอันหนึ่งก็ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะ จักใช้ฝ่ามือตบตีแก่เธอไซปุณณะณที่นั้นก็เธอจักมีความคิดว่าอย่างไรดังนี้
พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ว่า พวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะเหล่านี้ดีหนอ พวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะเหล่านี้เจริญดีหนอ ซึ่งพวกมนุษย์เหล่านี้ไม่ใช้ก้อนดินประหารแก่เรา ดังนี้ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในเพราะเรื่องนี้ข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ ดังนี้แล
ปุณณะอันหนึ่งก็ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะจักใช้ก้อนดินประหารแก่เธอไซปุณณะณที่นั้นก็เธอจักมีความคิดอย่างไรดังนี้
พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ว่า พวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะเหล่านี้ดีหนอ พวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะเหล่านี้เจริญดีหนอ ซึ่งพวกมนุษย์เหล่านี้ไม่ใช้ท่อนไม้ประหารแก่เราดังนี้ ข้าแต่พระสุคตเจ้า ในเพราะเรื่องนี้ข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ ดังนี้แล
ปุณณะอันหนึ่งถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะจักใช้ศาสตราอันคมปลิดชีวิตเธอไซปุณณะณที่นั้นก็เธอจักมีความคิดว่าอย่างไรดังนี้
พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะจักใช้ศาสตราอันคมปลิดชีวิตข้าพระองค์ไซ ณ ที่นั้นข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ว่า มีอยู่แล พระสาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้อึดอัดเกลียดชังร่างกาย และชีวิตย่อมแสวงหาศาสตราปิดชีวิต ศาสตรานั้นเราไม่ต้องแสวงหาได้ปลิดชีวิตเอง ดังนี้ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในเพราะเรื่องนี้ข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคตเจ้า ในเพราะเรื่องนี้ข้าพระองค์จักมีความคิดอย่างนี้ ดังนี้แล
สาธุสาธุปุณณะปุณณะเธอแลผู้ประกอบด้วยธรรมะ หมายถึงการฝึกฝน อุปสมะ หมายถึงการเข้าไปสงบจักสามารถเพื่ออยู่ณชนบทสุนาปรันตะปุณณะบัดนี้เธอจงสำคัญการที่ควรเถิด
ลำดับนั้นแล ท่านผู้มีอายุปุณณะ ยินดียิ่งอนุโมทนาแล้ว ซึ่งพระดำรัสภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกขึ้นจากอาสนะ กราบพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว กระทำประทักษิณ เก็บอาสนะ ถือบาตรจีวร สุนาปรันตะชนบท มีอยู่โดยทิศภาคใด ตั้งใจจักเดินทางไปสู่ทิศภาคนั้น
การเดินทางกลับไปสู่สุนาปรันตะชนบท ของท่านพระปุณณเถระ จักเป็นประการใดติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ